เมนูวันนี้ กินขี้กันอีกแล้วจ้า ขี้เหล็กอีกแล้วนี่ นู่นใบ นี่ดอก ไปดูไปดูลุงเก็บสตอดีกว่า บ้านไร่บ้านสวน มีสตอด้วยนะ นี่ไงสตอ สตอกรุงเทพ
สตรอเบอร์แห
<laughs> สตอโบเล็ก โอ้ดก เยอะ โอ้ลุงเสียดายนะนูมันแตกมันมันแห้งแล้วอ่ะอันนั้นน่ะ
อันนี้มันอุ้ยมันแห้งตั้งนานแล้วอันนั้น
เหรอ สตอจ้า สตอใครสนใจมั่ง
สตรอเบอร์
<laughs> สตอ สตอ อุ้ย